อ่ะ ซื้อใหญ่เลยอ่ะ เอาดิ ซื้อไปเลย โอ้ เนี่ย ขนมน่ากิน ขนมเยอะมาก รวมหมดเลยค่ะ อันนี้ขนมอะไรไม่รู้เนี่ย
โตเกียวค่ะ
โตเกียว
โรตี
โรตี เท่าไหร่จ๊ะ
457 บาทค่ะ
457
ค่ะ เนี่ยนางก็ไม่ได้แต่คุณเยอะ
อ่ะ
ขอใบหนึ่งนะคะ ได้เลยค่ะ
ถุงแบ่ง
455
ได้เลยครับ
อย่าลืมหลอดนะ <laughs> ซื้อไปกินบนรถค่ะ น้องออมเอาข้าวเหนียวมาด้วยค่ะลูก เนาะ เอ้ย ข้าวเหนียวนะไม่เอามาด้วยอ่ะ ข้าวเหนียวนู่นนะเอาอะไร น้องจะเอาอะไร นี่ นี่ขนมเยอะแยะเลยเนี่ย ซื้อไปแล้ว นี่เยอะแยะเลยเนี่ย ไปดูข้าวเหนียวน้องอะ ไปเอามาด้วยค่ะ เร็ว ไปเอาข้าวเหนียวมาด้วย
ของแม่อะ
นู่นไง ทิ้งเอาไว้นู่นนะ เขาทิ้งเอาไว้แล้วนะ อ่ะ ตังค์ทอนได้แล้ว ของได้แล้ว กลับบ้าน ของเยอะมากเลยอะ ดูสิเนี่ย โอ้ย ของมีแต่น่ากินอะ ดูดิ ใช่ค่ะ โอ้โห
แม้กระทั่งกุ้ยช่ายก็มี
เออ
ใช่ของแม่เลย
ร้อนก็รีบใส่ถุงเลยสิลูก